แม็คคอร์มิคเครื่องเทศคุณภาพที่คนทั่วโลกไว้วางใจ ช่วง อร่อย ต้องตวง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาดามตวงฟู้ดเซเลบนะคะ วันนี้ค่ะช่วงอร่อยต้องตวง เนื่องจากว่าช่วงนี้เดือนธันวา เรากำลังนับถอยหลังสู่เทศกาลปีใหม่ใช่ไหมคะ มาดามตวงก็เลยเตรียมเมนูบาร์บีคิวไก่มาฝากคุณผู้ชมค่ะ สูตรที่มาดามตวงจะเอาไว้ให้แฟนๆเนี่ยนะคะ เอาไปเนี่ยทำกินในครอบครัวก็ได้ในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่นะคะนำไปทำในงานปาร์ตี้ต่างๆได้ทั้งนั้นค่ะ และสูตรเคล็ดลับของความอร่อยนะคะ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวติดตามกันได้เลยค่ะ ในส่วนของบาร์บีคิวไก่นะคะ เราก็จะมีส่วนของหัวหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็พริกหวานค่ะ หัวหอมใหญ่เนี่ยเราจะเอามาหั่น เราหั่นพริกหวาน คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้พริกหวานสีอะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบ สีเขียว สีแดง สีเหลือง อันนี้ตามชอบเลยค่ะ เราเอาส่วนของพริกหวานแล้วก็ตัวหอมใหญ่ค่ะ ใส่ลงชาม เจ้าหอมใหญ่เนี่ยเราสามารถที่จะแกะเขาออกเป็นแผ่นๆแบบนี้ก็ได้คุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราเอาไปย่างค่ะ ก็ไม่ต้องให้เป็นชิ้นโตๆ เวลาทานบาร์บีคิวเราจะไม่มีมีดไม่มีอะไรในการหั่น เพราะฉะนั้นเสียบไม้แล้วก็ส่งเข้าปากเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเตรียมพวกเครื่องต่างๆ ก็อย่าให้ชิ้นโตเกินไปค่ะ แล้ววันนี้ก็ใช้ตัวเกลือ McCormick Mediterranean Sea Salt ค่ะ เป็นเกลือธรรมชาติจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ แล้วก็พริกไทยของ McCormick นะคะ สามารถที่จะปรับ ส่วนข้างบนหัวนี้ค่ะ ให้เป็นบดละเอียดหรือบดหยาบนะคะ อันนี้เราจะเป็นบดละเอียดค่ะ เราจะโรยน้ำมันมะกอก แล้วก็คลุกเคล้า ให้ทั่วๆเอาไว้ค่ะ และในส่วนของไก่นะคะ คุณผู้ชมสามารถจะเลือกใช้อกไก่ ใช้สะโพกไก่ ใช้สันในไก่ได้ทั้งนั้นค่ะ มาดามตวงจะหั่นอกไก่ออกเป็นชิ้นค่อนข้างจะโตนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาย่างเนี่ยเดี๋ยวเขาหดก็จะไม่อร่อย ไก่ก็จะแห้งเกินไป เราจะเอาเนื้อไก่นะคะ ไปหมักค่ะ มาดามตวงจะใช้ตัว McCormick Grill Mate นะคะ เป็น Brown Sugar Barbecue Sauce ค่ะ เป็นซอสบาร์บีคิวค่ะ ที่ผสมเครื่องเทศอยู่ในขวดเดียวกัน ทำให้รสชาติเข้มข้นนะคะ สามารถใช้หมักเพื่อให้รสชาติเนี่ยเข้าเนื้อก็ได้ ใช้ทาขณะย่างก็ได้ หรือว่าใช้เป็นเครื่องจิ้ม เป็นน้ำจิ้มก็ได้อีกนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมให้เจ้าบาร์บีคิวได้ แล้วก็สามารถใช้ได้กับเนื้อทุกชนิดค่ะ ไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ค่ะ พริกปาปริก้า เพิ่มสีสันให้บาร์บีคิวของเรามีสีสันที่สวยงามค่ะ เกลือและพริกไทยอีกเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นของเนื้อไก่ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเสียบบาร์บีคิวใส่ไม้ค่ะ เสียบอันแรกจะเป็นส่วนของพริกค่ะ หอมใหญ่ แล้วก็เนื้อไก่ บาร์บีคิวเสียบไม้เสร็จแล้วค่ะ เราจะเอาไปย่างกันเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมจะมีปาร์ตี้ที่บ้านนะคะ เตรียมแบบนี้เอาไว้เข้าตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วถึงเวลาค่ะ ก็จะมาย่างกัน ย่างไปแล้วก็คุยไปดื่มไป โอ้ยสนุกสนานแน่นอน คุณผู้ชมคะ อันที่จริงเนี่ย อันนี้เนี่ยมันแทบไม่ได้หมักเลย ก็คือเราคลุกเคล้าซอส เจ้าบาร์บีคิวซอสของ แม็คคอร์มิค แล้วก็เสียบไม้ แล้วก็ไปย่างเลย รสชาติมันก็เข้มข้นค่ะ แต่คุณผู้ชมที่ชอบแบบ ต้องมีน้ำจิ้ม เจ้าขวดบาร์บีคิวซอสก็สามารถทำเป็นน้ำจิ้มให้เพิ่มเติม ใครชอบรส จัดๆแบบนี้อร่อยแล้ว เนื้อไก่นุ่ม แล้วก็หอมเครื่องเทศ มีรสชาติเค็มๆ เผ็ดๆ หวานๆ รสกลมกล่อมมากค่ะ แล้วก็หอมมากๆด้วย และใครที่คิดว่าจะมีปาร์ตี้บาร์บีคิวแบบนี้ที่บ้านนะคะ มาดามตวงแนะนำเลยค่ะว่าบาร์บีคิวแบบนี้อร่อยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเนื้อไก่เป็นเนื้อวัว เปลี่ยนเนื้อ วัวเป็นซีฟู้ด เป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ ซอสนี้เนี่ยเข้าได้หมดทุกประเภทของเนื้อค่ะ ลองดูนะคะ อร่อยทีเดียวค่ะ